พุทธศักราช 2502 ถนน 13 ห้างบางลำพูยุคนั้น เรียกได้ว่าเป็นศูนย์การค้าสำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพ เป็นต้นทางของรถเมล์หลายสาย มากไปด้วยร้านรวง ทั้งที่จำหน่ายข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าแพรพรรณ ร้านขายอาหารประเภทข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยว กาแฟ และสินค้าอื่นอีกสารพัด 13 ห้างจึงเป็นชุมทางของการจับจ่าย ใครอยากได้อะไรก็มักมาหาซื้อกันที่นี่แหละ ขณะเดียวกันมันก็เป็นแหล่งชุมนุมอีกแหล่งหนึ่ง ของบรรดาวัยรุ่นที่ชอบมาเดินเที่ยวเตร็ดเตร่ดูโน่นดูนี่ และเลือกซื้อข้าวของที่ต้องการ บางพวกก็นิยมปักหลักจับกลุ่ม กันตามร้านข้าวแกงหรือร้านกาแฟ สั่งโอเลี้ยงคนละแก้วมานั่งละเลียดสักครึ่งค่อนวัน บ่ายจัด ปูเจิดหรือปูวงเวียนเล็ก เด็กหนุ่มวัย 17 ซึ่งทะมัดทะแมงอยู่ในเครื่องแบบมัธยมวัดชิโนรส พร้อมด้วยเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันอีก3 คน เดินเอ้อระเหยลอยชายข้ามมายังเกาะกลางถนน ซึ่งขนานไปด้วยแนวกำแพงวัดบวรอย่างไม่เร่งร้อน ก็ไม่รู้จะรีบไปหาพระแสงอันใด ในเมื่อรถราไม่ได้เต็มถนนเหมือนพศนี้ ออกจะโรงเหรงด้วยซ้ำไป บริเวณเกาะกลางนั่นแหละคือจุดหมายของสี่วัยรุ่น เพราะมันแน่นครืดไปด้วยร้านขายของกิน มีทั้งก๋วยเตี๋ยวกาแฟโอเลี้ยง ข้าวราดแกงขนุกขนมจิปาถะ แถมยังมีตู้เพลงตั้งไว้ให้หยอดเหรียญ เลือกเพลงยอดนิยมถล่มรูหูชาวบ้านอีกต่างหาก หลังจากที่บางคนหาซื้อผ้า สำหรับตัดกางเกงขายาวตัวเก่งตัวแรกในชีวิตได้สมใจ พวกเขาก็กะกันว่าจะกินข้าวสักจาน แล้วขึ้นรถเมล์กลับย่านฝั่งธนบุรี พอก้าวหลุดเข้าไปในร้านข้าวแกง ทั้งสี่ก็ตกเป็นเป้าสายตาของเด็กหนุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนั่งละเลียดอยู่ก่อนแล้ว ฝ่ายหลังมีเพียง3หน่อ และ2ใน3ก็คือแดงจากตรอกใบเล่ กับเปียกเจริญภาค หรือที่ปัจจุบันคนทั้งประเทศรู้จักกันในนาม พิสารอัครเสรณี ผู้สร้างภาพยนตร์และผู้กำกับการแสดงชื่อดัง เปียกเป็นเด็กนักเรียนมัธยมวัดบวร ซึ่งมองเห็นกำแพงอยู่ตามตา และมักมานั่งที่นี่ประจำพร้อมด้วยแดงใบเล่ กับปุ๊ตรอกสาเก รวมทั้งพวกพ้องคนอื่นๆอีกมากหน้า ซึ่งวันนี้ออกจากแปลกไปบ้างที่มากันแค่3และไม่มีปุ๊จอมซ่าร่วมทีม แต่ถึงกำลังพลจะน้อยกว่า ทั้งสามซึ่งอยู่ในฐานะเจ้าถิ่นบางลำพูก็ยังไม่วายเลตอบให้เข้ามั่ง นั่นหมายถึงสอนศิลป์ไม่กินกันเข้าให้แล้ว ต่างฝ่ายต่างเลกวนอวัยวะเบื้องต่ำกันอยู่ไม่นาน เจตหลังวังหนึ่งในสี่วัยรุ่นต่างถิ่น ก็ลุกขึ้นเดินไปถามเอาดื้อๆพวกนายสงสัยอะไรหรือ สามเจ้าถิ่นลุกพรึบ อีกฝ่ายก็เด้งตัวพรวดพราดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกัน ผู้คนในร้านและบริเวณใกล้เคียง ต่างสะบัดหน้าเหลียวมองอย่างหวาดๆเพราะสถานการณ์มันส่อชัดว่าความรุนแรงพร้อมที่จะระเบิดขึ้นในทุกกระพริบตา ทั้งสองฝ่ายนิ่งขึงคุมเชิงกันอยู่ชั่วระยะ ไอ้รุ่นท่าทางกวนๆซึ่งอยู่ฝ่ายแดงใบเล่กับเปียกเจริญพาดก็ลอยหน้าถาม นายคงแน่สิท่า เจดยักไหล ก็ไม่เชิง เพียงแต่พวกเราไม่ชอบถูกมองแบบนี้ พวกนายก็มองเราเหมือนกัน เฮ้ยอย่าพูดมากดีกว่าเสียเวลาเปล่าถ้าข้องใจบอกมาเลย แดงใบเล่ยกมือปรามพรรคพวกให้สงบปากคำ กวาดตามองกำลังรบฝ่ายตรงข้ามในลักษณะชั่งใจ ก่อนเอ่ยเสียงเคร่ง ข้องใจแน่แต่วันนี้เราไม่พร้อม อ๋อ เจดลากเสียง นายเห็นพวกเรามากกว่ากำมัง เรามีเหตุผลอื่นนายมาวันหลังสิ ขาดคำปุ๊วงเวียนเล็กร้องสวนขึ้นทันควัน เมื่อไหร่ วัยรุ่นห้าวจากตรอกใบเล่ชวัดสายตาคมวาวมองเจ้าของเสียงถามและตอบสั้นๆชัดคำ พรุ่งนี้ เวลาล่ะ ก็แล้วแต่พวกนายจะสะดวก มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นรับรองได้เจอกันแน่ ดี ผู้เจิดเข้นคำรามกระหึ่ม นายจะให้เรามาเจอที่ไหน แดงใบเล่เหยียดนิ้วชี้ปากลงพื้น ตกลงเตรียมรับก็แล้วกัน ไม่ต้องห่วงขอยมาจริงเถอะ นายคอยดูเอาเอง แล้วจะรู้ว่าไอ้ปู้น่ะของจริง 100% เราก็อยากเห็นอยู่เหมือนกัน นายได้เห็นแน่เอาล่ะพวกเรากลับหมดอารมณ์กินซะแล้ววะ ตอนท้ายเขาร้องบอกพรรคพวกร่วมทีม แล้วหมุนตัวก้าวนำกลุ่มผ่าออกจากร้าน ส่วนสามวัยรุ่นเจ้าถิ่นก็ทรุดนั่งลงที่เดิม บรรยากาศตึงเครียดผ่อนคลาย และกลับคืนสู่ความสงบอีกครา ทว่ามันเป็นความสงบก่อนพายุกล้าที่รุนแรงร้ายกาจสุดยอด เพราะพรุ่งนี้อีกไม่เกิน 24 ชั่วโมงคือวันระเบิดศึก บ่ายวันต่อมา เปลวแดดกำลังเริงแรงเต้นเป็นตัวระยิบ ขณะที่รถประจำทางซึ่งข้ามมาจากฝั่งธนบุรี เบี่ยงลำเข้าจอดป้ายริมถนน13ห้าง ล้อยางใหญ่เทอะทะยังไม่ทันหยุดสนิทด้วยซ้ำเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งก็กูเกลียวกันตามลงมาจากรถ อย่างกระเฮี้ยนกระหือห้าวฮึก นับจำนวนได้12นาย และนั่นคือกำลังพลฝ่ายปุ๊วงเวียนเล็ก ซึ่งบางครั้งถูกเรียกว่าปุ๊วัดมอน ที่รวบรวมระดมพรรคพวกมาตามคำท้าทายเมื่อวาน แน่ล่ะมาเพื่อรบ อาวุธที่พกติดตัวส่วนใหญ่จะเป็นมีดสนับมือและท่อนไม้ ปืนไม่ต้องพูดถึง มันเกินขีดความสามารถของวัยรุ่นระดับนี้ ที่จะหาซื้อมาใช้เป็นเครื่องทุ่นแรง ทันทีที่ลงจากรถครบทุกคน ปุวัดมอนพร้อมด้วยคู่หูเจดหลังวังและแมวหลังวังผู้นอง ก็นำทีมเคลื่อนขบวนข้ามถนน ไปยังร้านขายของกินบนเกาะกลางอย่างไม่รอช้า ซึ่งความเคลื่อนไหวทุกระยะ นับตั้งแต่เด็กหนุ่มกลุ่มนี้ปรากฏตัว ไม่ได้คลาดไปจากสายตาของแดงใบเล่กับเปียกเจริญพาด และบรรดาพลพรรคจำนวนทัดเทียมกัน ฝ่ายหลังนั่งละเลียดโอเลี้ยงอยู่ก่อนแล้วที่โต๊ะใกล้ๆตู้เพลงในร้าน และก็เช่นเดียวกันกับวันก่อน ตรงที่ไม่มีปู้ตรอกสาเก หนึ่งในจำนวนเจ้าถิ่นบางลำพูอยู่ร่วมทีม พอฝ่ายแรกก้าวล่วงเข้าใต้ชายคา ทุกคนก็ลุกพรึบ อากาศร้อนระอุอ้าวราวจะร้อนคลั่งขึ้นอีกเป็นทวีคูณ พ่อค้าแม่ขายในร้านรวงข้างเคียง ที่พอจะรู้เรื่องการนัดหมายวันก่อนอยู่บ้าง ต่างเลี้ยวซ้ายแลขวากันเลิกลัก แน่ละย่อมหวาดผวากันไปทั้งเทือก เพราะรูปการมันบอกชัดว่าที่จะอุบัติขึ้นอีกไม่นานเกินรอ คือความรุนแรงสุดยอด เพียงไม่ชั่วกี่กระพริบตา นักสู้วัยคะนองทั้งสองกลุ่มก็ประจันหน้ากันในระยะที่พร้อม จะโลดเข้าห้ามหันฝ่ายตรงข้าม แต่ยังไม่ทันเปิดฉากตะลุมบอน แดงใบเล่ก็ยกมือขึ้นร้องบอก เดี๋ยวขอคุยกันก่อน กองรบวัยรุ่นจากฟากฝั่งเจ้าพญาชะงักหยุดกึก เจดหลังวังหันมาเลิกคิ้วให้กับปุ๊วัดมอนซึ่งอยู่ในฐานะแม่ทัพ ว่าไง จอมเหี้ยวแห่งย่านวงเวียนเล็กยักษ์ไหลพืช เอ็งคุยกับมันสิข้าพูดไม่เป็น แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วย เจดไว้ตัวสืบเท้าล่ำแถวไปข้างหน้า ขณะที่แดงก้าวออกมาจากกลุ่มเพื่อนเพื่อเจรจากัน ปุวัดมอนเชิดหน้ามองไปทางอื่นอย่างไม่แยแสและไม่สบอารมณ์ หากเปรียบเทียบกับตัวละครในเรื่องสามก๊ก เขาก็เป็นคนประเภทเตียวหุย ไม่เคยใช้การทูตนำทัพ ลงได้ผิดหัวใจแล้วไม่มีหวังจะประนีประนอม กูจะรบมันลูกเดียว แต่ทั้งที่ยังไม่แยแสกับการพูดคุย สองหูของปุ๊ก็ได้ยินเสียงสนทนาตอบโต้กันอย่างชัดเจน มันเริ่มจะมีแนวโน้มเอ็นเอียงไปทางไกล่เกลี่ยรอมชอมและยาศึก เรียกว่าจะไม่หักกันละ ซึ่งเป็นเรื่องที่ขัดเป้าประสงค์และความรู้สึกของเขาอย่างแรง อุตส่าห์ระดมพลข้ามเจ้าพระยาบุกมาถึงบางลำพู จะเลิกราถอยกลับง่ายๆได้ยังไง เพราะมันไม่เพียงแต่จะเสียความตั้งใจและเสียเวลาเท่านั้น เสียดายค่ารถเมล์ด้วยว่ะ ประการสำคัญเขาเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ ง้างนกแล้วต้องยิง ดังนั้นพอเห็นท่าที่จะตกลงปรองดองกันได้ ปุวัดมอนก็ร้องขัดขึ้น เลิกพูดกันดีกว่าเจดถอยออกมาก่อน เจดหลังวางลากเท้าถอยกลับเข้ากลุ่มตามคำ แล้วนิ้วหน้าตวัดเสียงกังขา ทำไมหรือ พูดกันยืดยาวเสียเวลาเปล่าข้าจะสรุปให้เอง ก็เอาสิ ข้าขอพูดคำเดียวสั้นๆว่าไงล่ะ หน่วยตาของจอมเฮี้ยวจากฝั่งธนบุรี วับประกายวาวจ้าพร้อมทิ้งเสียงเฉียบ ดี ขาดคำแดงใบเล่กระชากเสียงสวนอย่างเดือดดาล นายว่าไงนะ แทบไม่ทันขาดเสียงถาม ทั้งสี่วัยรุ่นฝั่งธนบุรีและเจ้าถิ่นบางลำพู กระตุกอาวุธประจำกายกระชับมือทะยานเข้าหาปรปักษ์อย่างไม่สะทกสะท้านพรั่นพรึง ความชุลมุนวุ่นวายโกลาหลโอลหม่านระเบิดขึ้นในฉับพลันทันใด บรรดาพ่อค้าแม่ขาย รวมทั้งผู้คนที่แวะเข้ามานั่งสั่งของดื่มกินแก้หิว ต่างเพ่นกระเจิงหนีลูกหลงกันจ้าละวัน เสียงเอะอะมะเทิง เสียงอุทานตื่นตระหนกและเสียงผู้หญิงขวัญอ่อน กรีดร้องวีดว้ายประสานกันแซ่แซว คละเคล้าไปด้วยเสียงฝีเท้าสับสน และเสียงโต๊ะถูกชนกระแทกล้มโครมครามตึงตังสนั่นหู ขณะเดียวกันเด็กหนุ่มนักบู20 กว่าคน ก็ตีรันฟันแทงกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านไม่มีใครยอมใคร เสียงสบถด่าโกรธเกรี้ยว เสียงพวตุบตับสลับกับเสียงไม้และเก้าอี้ที่หวดพลาดเป้ากระหน่ำเอาหม้อชามรามไห แผงขายข้าวแกงและตู้กระจกในปริมณฑลในการรมรันพันตู่ ดังเปลื้องปร้างโฉงฉางไม่ขาดระยะ ตู้เพลงที่เคยหยอดเหรียญฟังกันประจำ ก็เจอเข้าเต็มๆถึงกับแหลกวินาศยับเยิน หลายคนผลัดกันร่อนออกจากวงอย่างไม่เป็นท่า แล้วก็โลดกลับเข้ามาใหม่ด้วยหัวใจเกินร้อย บางรายที่เจอเข้าหนักๆก็ถอนใจเปิดหนีมีเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ยังนัวเนียชุลมุนหัวซ้ายป่ายขวา อยู่จนกระทั่งมีเสียงใครไม่รู้แผ่ตะโกนลั่น เฮ้ยตำรวจมา นั่นแหละทั้งสองฝ่ายถึงได้หยุดมือผละจากกันโดยอัตโนมัติ แดงใบเล่ซึ่งมีร่องรอยถลอกปอกเปิกฟกช้ำตาเขียวหลายแห่ง หอบหายใจหนักๆพลางแฉลบตามองผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ในเครื่องแบบสองนายที่ห้อเหยียดตามกันมาไกลลิบ แล้วเค้นเสียงบอกฝ่ายตรงข้าม พอก่อนถ้าแน่จริงพรุ่งนี้นายมาใหม่ก็แล้วกัน ปูวัดมอนจอมเฮี้ยวจากฝั่งธนบุรี ซึ่งเจ็บตัวไม่แพ้กันดิดปลายคิ้วซ้ายขึ้นเล็กน้อย ที่นี่หรือ ใช่ที่เก่าเวลาเดิม ได้ จบคำทั้งเจ้าถิ่นและฝ่ายบุกรุกก็ต่างแยกย้ายสลายตัว ออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว กว่าโปลิสจะมาถึง เหล่าวัยรุ่นอันตรายก็วิ่งปะปนผู้คนหายไปเรียบวุฒ ที่เหลือไว้ดูต่างหน้าก็คือความพินาศแหลกลานของทรัพย์สินร้านรวงบริเวณนั้น ซึ่งเจ้าของผู้เคราะห์ร้ายไม่รู้จะเรียกร้องค่าเสียหายได้จากใคร และที่ยิ่งไปกว่านั้นศึก13ห้างยังไม่จบ มันยังมีต่อ วันที่สองปุ๊วัดมอนหรือปุ๊เจิด ก็คุมสมัครพรรคพวกนักบู๊ชุดเก่ามาตามคำท้าทายโดยไม่บิดพริ้ว ก็ใจมันรักซะอย่าง ทางด้านเจ้าถิ่นก็ใช้กำลังพลชุดเดิม ซึ่งไม่มีปุ๊ตรอกสาเก ที่เคยเป็นหัวหอกแทบทุกงาน วัยรุ่นเลือดเดือดทั้งสองกลุ่ม ระเบิดศึกตีกันสนั่นบางลำพูอีกเช่นเคย และก็ลงเอยด้วยการเผ่นหลบผู้รักษากฎหมายเอาตัวรอดไปคนละทิศคนละทาง แต่ก็ไม่ลืมนัดหมายห้ามหันกันให้เห็นดำเห็นแดงในวันที่3แต่ทว่าหนนี้ตำรวจรู้แกวและวางกำลังเตรียมรับมือพร้อม พอเปิดฉากตะลุมบอล โปลิสก็กรูเกลียวเข้าระงับเหตุและไล่จับกันโอลหม่าน หลายคนถูกจับ บางคนก็บาดเจ็บสาหัส ขณะที่ส่วนใหญ่เพ่นหนีเอาตัวรอดคลาดแคล้วไปได้ ศึก13ห้างเป็นอันยุติ แต่เรื่องร้ายก็ใช่ว่าจะจบสิ้นลงตรงนี้ มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง หลังจากศึก13ห้างผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ ปุ๊ตรอกสาเกเพื่อนซีของแดงใบเล่ ก็ออกโรงตามคิดบัญชีกับปุ๊วัดมอนหรือปุ๊เจิด ที่อาจหารไปละวาดในถิ่นบางลำพู ค่ำวันหนึ่งปุ๊ตรอกสาเก ก็พาหล่อสะพานขาวไอ้รุ่นหน้าจืดแต่หัวใจไม่เป็นรองใคร พร้อมโดยลิ้วล้ออีก 3-4 คน ข้ามสะพานพุทธไปยังฝั่งธนบุรี อันเป็นพื้นที่ของปุ๊เจิด จุดหมายของวัยรุ่นกลุ่มนี้คือ ร้านสัมพันธ์ใกล้ๆโรงเรียนศึกษานารี ซึ่งเป็นร้านที่ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นและไอศครีม เพราะที่นั่นปุ๊วัดมอน มักจะแวะเวียนไปนั่งบ่อยครั้ง จนเรียกได้ว่าเป็นขาประจำเจ้าถิ่นบางลำพูพาพรรคพวกแวะเข้าร้านจู ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน สั่งโอเลี้ยงมากลั้วคอแล้วใช้ลิ้วล้อคนหนึ่งไปดูลาดเหล่า หมอนั่นหายไปพักเดียวก็กลับมารายงาน ไม่เห็นมีนี่พี่ ปูเจิดไม่ได้อยู่ในร้านสัมพันธ์ ขาใหญ่จากตรอกสาเกทำหน้านิ่ว ยังแน่ใจ ผมดูจนทั่วแล้ว ลิ้วล้อยืนยัน ในร้านมีแต่ไอ้เปียกบ้านแขกไอ้ไทยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ด้วยกัน ปูหันไปทางหนุ่มหน้าจืด รอไหม หล่อสะพานขาวเลิกคิ้ว เผื่อมันไม่โผล่มาสักคนล่ะ นั่นน่ะสิ เราว่าจะเสียเวลารอดีกว่า กลับกันเลยงั้นหรือ ไม่หรอกอุตส่าห์ข้ามฝั่งมาทั้งที จะกลับเฉยๆก็เสียเที่ยวแย่ บูตรอกสาเกกระพริบตางุนงง เมื่อไม่รอแต่ไม่กลับนายจะเอายังไง วัยรุ่นหน้าจืดเหยียดยิ้มลึกก่อนเอ่ยเสียงเย็น คนในแถวนี้ก็พรรคพวกของปุ๊วัดมอน เมื่อไม่เจอตัวใหญ่ก็เล่นในตัวเล็กฝากไว้มันก็ไม่เลวนี่นา นายคงหมายถึง ผู้ไอ้ไทยไก่เปียกนายเห็นด้วยไหม เต็มร้อยเลยล่ะเป็นไอเดียที่เยี่ยมมาก เจ้าถิ่นบางลำพูเอ่ยเสียงรื่น ควักเงินวางไว้เป็นค่าโอเลี้ยงแล้วลุกขึ้นพาพรรคพวกออกจากร้าน แน่นอนที่หมายย่อมเป็นร้านสัมพันธ์ ซึ่งเหยื่อเคราะห์ร้ายกำลังนั่งรอ โดยไม่สำเนียกถึงภยันตรายแม้แต่น้อยนิด พบกันในตอนหน้าครับ